กลิ่นเท้าของผมรักษาโรค
เฮ้ย กลิ่นเท้าของคุณทำให้ผมฉันหายล้านเหรอเนี่ย
เฮ้ย ผมก็เป็นโรคหายขาสั่นด้วย
เก็บกลิ่นเท้าของฉันไว้นะ ถ้ามันหมดแล้วอ่ะก็กลับมาซื้อใหม่
น้องแฟงมีคนไปล้มอยู่หน้าบ้านรีบไปดูเร็ว
ได้ครับท่านพี่
น้องแฟงรีบเอาเท้าให้ผู้หญิงคนนั้นดมเร็ว
คุณช่วยชีวิตฉันไว้ ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ข้าเต็มใจช่วยขอรับ
กลิ่นเท้าของคุณมันวิเศษมาก มันเหม็นจนอยากอ้วก แต่ทำให้ฉันหายได้
ดมอีกไหมขอรับจะได้ดีขึ้น
เอาสิคะ
เอาไปลงเน็ตดีกว่าจะได้มีคนมารักษากับแฟงเยอะๆ
ฉันต้องอยู่ใกล้แฟรงค์ตลอดเพราะแฟรงค์สามารถรักษาอาการชักของฉันได้
รักษาได้ทุกโรคครับหนึ่งรูเท่านั้นนะครับ
ฉันฉันหัวร้านอีกแล้วอ่ะขอซื้ออีกหนึ่งขวดนะคะ
นี่จ้ะ
เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันเหม็นจังอ่ะมันหนูตายเลยอ่ะ
เหม็นจริงเหรอ ผมไม่เห็นรู้เลยอ่ะ โอ้ย เหม็นจริงด้วยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกคุณน่ะคิดมาก
โอ้ย ทำไมเท้ามันเน่าแบบนี้วะ ล้างหน่อยก็คงดีขึ้นมั้ง
โอ้แฟรงค์ กลิ่นเท้าแรงมากเลยเหม็นไปยันหน้าหมู่บ้านเนี่ยหมาตายเป็นสิบแล้วมั้งเนี่ย
จริงเหรอครับพี่ ผมขอโทษนะครับ
แกรีบไปรักษาเถอะพี่ว่าเดี๋ยวคนในหมู่บ้านจะมาจับตัวแก เหม็น
อืม ทำไมปล่อยให้เท้าเน่าขนาดเนี้ย
ผมต้องมาขอให้กลิ่นเท้าผมเน่าตลอดนะครับหมอ เพื่อที่จะใช้รักษาผู้คนนะครับ
หมอว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ
เราต้องทำยังไงอะคะหมอ
เนี่ยเชื้อกำลังจะลามเข้าเส้นเลือด วิธีรักษาก็คือต้องตัดขา
ฮะ ตัดขา
ตัดขาเลยเหรอคะ ไม่ได้นะหมอแล้วฉันจะใช้อะไรรักษาอาการชักของฉันล่ะ
ก็มาหาหมอไงหมอก็รักษาได้
หมอไม่รู้อะไรอย่ามาพูดเท้าของแฟงอะดีกว่ายาซะอีก
ยังไงก็ต้องตัดขา ไม่งั้นอ่ะถ้าติดเชื้อในกระแสเลือดอ่ะคนไข้ต้องเสียชีวิตแน่
ผมยอมตัดขาก็ได้ครับหมอ ดีกว่าที่ผมต้องเสียชีวิตอะ
แป้ง
นิว หมอ นิวอะนิวหายไปไหนอะครับ
ตั้งแต่คุณเข้าห้องผ่าตัดเขาก็ไม่กลับมาเยี่ยมคุณอีกเลยเขาคงทิ้งคุณไปแล้วล่ะ
โอ้ย เป็นเพราะไม่มีกลิ่นเท้าแท้ๆเลยอะ
อย่าโทษตัวเองเลยนะครับ คุณยังมีหมออยู่นะ
ขอบคุณนะครับหมอ หมอเนี่ย ใจดีมากๆเลยนะครับ
ครับ ถ้าคุณชมว่าหมอหล่อด้วยจะดีมากเลยครับ <laughs>
โอ้ย ตัว ตัวระวังนะเดี๋ยวตัวตกลงมาแล้วขาหักไม่มีขาแบบเขาหรอก
อย่าพูดแบบนั้นสิไม่เอาสิครับ
ตัว ตัวอย่าพูดคงพูดคำกับเขาสิเขาเขินมูหมูบานแล้วเนี่ย
ครับ
กบ กบเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยคุณยืนได้แล้ว
เฮ้ยเขายืนได้แล้วอ่ะจริงด้วยยืนได้แล้ว
วิเศษจริงๆขาของคุณงอกออกมาได้ด้วย
สงสัยคงเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเกิดมารักษาคนอื่นมั้ง ถึงขาขาดไปยังไงอ่ะ ก็งอกออกมาได้
แป้ง นิวกลับมาแล้ว เอ้า แล้วนี่ขานายไม่ได้ตัดเหรอ
มึงกลับมาทำไมวะ มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมล่ะ เรารักกันไม่ใช่เหรอ
รักเหรอผู้หญิงที่แม่งทิ้งกูไปตอนที่กูลำบากอะ แบบนี้เขาเรียกว่ารักเหรอวะ เห็นแก่ตัว
ออกไปสิแฟนของฉันเขาไล่แล้วยังมายืนหน้าด้านอยู่อีก
ฮะ แฟน